มะขามหวานนะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ มะขามหวานนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ 0612233532 นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ มะขามหวานฝักใหญ่นะคะ เนื้อดีหวานมากเลยนะคะ แล้วก็ ดูสินี่ก็โลหนึ่งนะคะ โลหนึ่งก็150นะคะ มะขามหวานเพิ่งเก็บนะคะนี่ สวยมากมากเลยค่ะ มะขามหวานพันธุ์นี้หวานมากเลยนะคะ สนใจนะคะก็ทักไลน์มาได้นะคะ หรือว่าอยากจะซื้อไปฝากไปต้น หรือว่าซื้อไปที่จำปาดงนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เราจะคัดออกนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ คัดออกแล้วเหลือแต่อันเล็ก เนื้อดีหวาน หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ไม่มีเปรี้ยว นี่คือเราคัดออกเนาะ มันสั้น เนื้อดีดี สวยด้วย ทักไลน์มาได้นะคะ ถ้าสนใจมะขามหวานนะคะ 0612233532 หรือว่าถ้ามีแอดไลน์เบอร์น้องวิวนะคะ ก็แอดไลน์หาน้องวิวได้เลยนะคะ สวยมากฝักใหญ่ เนื้อดี ถ้าหาก FC อยากจะซื้อไป ฝากไปต้อนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ
จ้า
สาวๆกำลังเสริมสวยนะคะ จะไปเล่นสงกรานต์นะคะ
มาได้ชุดสวยๆนะเธอ
อ้าวมาแล้วเด็กๆหวัดดีจ้า นี่
โอ้ยลูกฉันไม่ได้อยู่บ้านแต่เช้าฉันเพิ่งไปรับมาจากบ้านใหญ่
สาวๆนะคะ นัดกันแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนเนาะ
เที่ยวสงกรานต์ที่สกลนครอ้าย
ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนเนาะ
มาสิจ้า ทำไมสวยจังเลยล่ะคะ
ที่แรกว่าจะลงกับบ้านพ่อแล้วรู้ว่าจะไปเที่ยวไม่ไปแล้วจ้า
<laughs> ไปกับพี่เลยสนุกดี
มาทำผมกัน
ขอบคุณค่ะ
ทำทรงไหนคะ
จ้า
เพียงสองข้าง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีเอานั่นไหม สวัสดีค่ะ
ไม่ ข้างเดียว
เออ นั่นล่ะ
ไม่ทำตาย
สมมติจำนี้กันบ้าไม่ได้
ทำให้มันยิกๆบอก
ทำให้มันยุกยิก
ทำให้ฉันบ้างสิ
ทำให้มันยุกยิก
โอ๊ยทำไมแม่ไม่มัดเองหรอ
อ้าวทำไมไม่มัดเองตอนนี้ก็
มันไม่นะเป็นเปียเปียสามได้แต่เปียให้กับตัวเองไม่ได้
สาวๆจะเสริมสวยกันนะคะ
เสริมสวยไปเที่ยว
ผักเปียสองข้างสีน่ารักดี
เราคือผู้ขับรถ
ถักเปียสองข้างน่ารักดี
เราไม่นั่งข้างนอกเราไม่เล่นนะ
เป่าเปา
เรารู้สึกไข่แล้วไข่ขี้ขึ้นไข่
ออกไปหน่อยเป่าเป
นั่งเถอะนั่งกับหนู
ไม่
า
เถอะ
ค่ะหนูนั่งกับนักตังข้างนอกเลยค่ะลูก
นี่น้องนับตังนะคะ
จากนังนอกบอก
เดี๋ยว
แล้วมินน้อยล่ะ
ก็หงายหลัง
มินน้อย
แล้วกระบะก็ปัง
อยู่บ้านค่ะ
อ๋อมินน้อยไม่ได้มาบ่
ใช่ชวนแม่เปรี้ยวมาแม่เปรี้ยวก็เพิ่ง
รู้สึกว่าขี้ไข่ขึ้นแล้วจ้ะ บอกเพราะว่าเขาน่ะไปกับเพชรอบตเป็นบลาไป8บ้านแล้วไป2วันติดเลยอ่ะไปส่งน้ำ
แม่พรุ่งนี้หนูไม่ไปแล้วนะ
อ๋อ
น่ะก็เลยแบบโอ้มันมือมันเจ็บคิงเบิดตอนนี้นะ
เออ เป็นไข้เล่นน้ำมาได้แล้ว
มันไม่ถึงขั้นไข้หรอกแต่เหมือนอาการมันจะมาแต่ว่ากินยารับไว้แล้ว
กินยา
ทำไมใส่สีขาวทำไมไม่ใส่สีสงกรานต์
อ้าว
นั่น
คนขับรถ
อ้าวเหรอ
คนขับรถใส่สีขาวได้
ป้าเวียหนูเห็นเสื้อไหน
เรา เห็นผู้บ่าวหล่อแล้วก็
ไม่ใช่เสื้อใน
ไม่ใช่เสื้อในลูก มันไม่ใช่เสื้อในค่ะเป็นเสื้อซับค่ะ เราเห็นผู้บ่าวหล่อแล้วก็เปิดกระจกออกไปผู้บ่าวป้ากระจก
ไปซะว่าเนาะป้าอีหยังไว้เนาะพอมัน
เออ ไปเลย
ป้าไว้ในอีเบะ
ไม่เอาป้าวิวก็ไม่
มัน
อีเบะเอาหลานบ่
สวยสิ นี่ผมนี่ยังกันหนา
ป้าไว้ในอีเบะ
อืม
เดี๋ยวไปถามถูกคนเธอเอา
ปะลานไว้กับอีเบะ
ยังมาตื่นเลย
แล้วเราก็ไป
เล่น
ตอนนี้นะ
เล่น
เผื่อด้วยนะ
ผมหลายหลายเนาะเบอร์เฮาสองคนไม่รู้เออ
นี่ ยิงแรกลงวัดแล้ว
หลายอยู่
แม่ทำเหมือนแม่หน้าม้าหนูหายไปไหน
ยังแรงอยู่
อ๋ เขาเห็นเขาก็จำได้แล้วทำทรงผมเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอย่าเล่นอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดลูกอย่า
อย่าพึ่งนะลูก เดี๋ยวเปียก
อู้อย่าเพิ่งฉีดน้องนายไม่ฟังเดี๋ยวโดนตี
เดี๋ยวเปียก
เอ้ยบี
อย่า
เอ้ยบี
เปียกลูกเปียก
ใจเย็นเย็น
โอ้โหเที่ยวให้มีความสุขนะนะตัง
ค่ะ
ดูชุดจ้าบมากเลย
จับขึ้นเลยค่ะ
นั่งหน้านั่งหลัง
เบิ่งน้องในเด้อ
เซฟมีในฝ่ายเซฟ
ฮะ
เซฟ
น้อยสองคน โอเคดู ไปขึ้นไป
เซฟมีในฝ่าย
เอา แม่เพิ่นเดซา
มาเร็ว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 
ไป
เขาจะไปกันแล้ว ขึ้นรถเร็ว
เอาขึ้นรถเร็วๆเด็กๆขึ้นรถ
อันนี้ด้วยค่ะ
ขึ้นเหมือนกัน
ไม่ได้ละมา
ฮะ
ปะ
ไปละมาเลยนะ
ไปแม้มันว่าไปอยู่ได้ละ
บอกแล้วยูเซอร์สองเรามึงรู้ แต่ว่าไป
ที่เริ่มมองนะครับ
ไม่ได้มันจะลงนั่งตรงนี้เด้อนั่งตรงนี้
เขาอยากไปตีมันจะปิ้วไปนำ
มองน้องหรือมองอ้ายนี่นะ
ไม่เอาเด็กๆไปนั่งหน้า
มา ทางนี้ทางนี้
เอาเก้าอี้ไปนั่งแม่นี่ผู้ใหญ่เนี่ยนี่
เอามาให้ค่อยหน่อยนะ
เออเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป เออเอาขึ้นไป มีปิดฝาท้ายบ่ลูก
สาวเดี๋ยวบนลงนะ
ฝาท้ายมีปิดบ่ ปิดปิดปิด เดี๋ยวเดี๋ยวปิด เอามันหักบ่ เอาไปแล้วไปเล่นสงกรานต์กันแล้ว มีน้ำถังหนึ่ง นี่เวลาเยอะสวัสดีครับบ่ สวัสดีครับ เออ เออสวัสดีครับ ยาย เอารถเอาไปนั้นละ
อะไรวะ
เอาแบบนั้นละ อืม
กลับไปพู